ในเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและผู้คนต่างคนต่างอยู่ มีหญิงชาราคนหนึ่งชื่อคุณยายมาลี เธออาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านหลังเล็กๆ ที่ผุพังตามกาลเวลา รายได้ของคุณยายมาลีไม่มากนัก แค่พอเลี้ยงชีพไปวันๆ แต่ถึงกระนั้นหัวใจของคุณยายมาลีก็เต็มไปด้วยความเมตตา วันหนึ่ง ขณะที่คุณยายมาลีเดินไปตลาด เธอเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ริมทาง ท่าทางสิ้นหวัง เสื้อผ้าขาดวิ่น คุณยายมาลีรู้สึกสงสาร เธอเดินเข้าไปหาและถามว่าเป็นอะไร เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำ เขาเล่าว่าเขามาจากต่างจังหวัด พยายามหางานทำในเมืองใหญ่ แต่ก็ยังไม่สำเร็จ เงินที่มีก็หมดลงแล้ว ไม่มีที่ไป คุณยายมาลีฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจมาก แม้เธอเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่เธอก็ตัดสินใจช่วยเหลือ เธอบอกเด็กหนุ่มให้ตามมาที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้าน คุณยายมาลีแบ่งอาหารมื้อเดียวของเธอให้เด็กหนุ่มกิน และจัดที่นอนเล็กๆ ให้พักค้างคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เด็กหนุ่มขอบคุณคุณยายมาลีอย่างซาบซึ้ง และสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณเมื่อเขามีโอกาส เขาก็ออกไปตามหาความฝันของเขาอีกครั้ง หลายปีผ่านไป คุณยายมาลีก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเช่นเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง มีรถคันหรูมาจอดหน้าบ้านคุณยายมาลี ชายหนุ่มที่ดูดีและประสบความสำเร็จเดินลงมาจากรถ เขาคือเด็กหนุ่มที่คุณยายมาลีเคยช่วยเหลือในวันนั้น เขากลับมาพร้อมกับความสำเร็จและต้องการดูแลคุณยายมาลีเพื่อตอบแทนบุญคุณ เขาปรับปรุงบ้านของคุณยายให้แข็งแรงและน่าอยู่ขึ้น ดูแลเรื่องอาหารการกินและค่าใช้จ่ายต่างๆ คุณยายมาลีมีความสุขมากที่ไม่ต้องอยู่ลำบากอีกต่อไป เรื่องราวของคุณยายมาลีและเด็กหนุ่มคนนั้นกลายเป็นที่พูดถึงในชุมชน มันเป็นเครื่องยืนยันว่าการที่ไม่หวังผลตอบแทนนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด และความหวังนั้นมีอยู่เสมอแม้ในวันที่มืดมิดที่สุด ขอเพียงเราไม่หยุดที่จะเชื่อและทำความดี เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่าความเมตตาเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ และแสงสว่างแห่งความหวังจะส่องประกายเสมอสำหรับผู้ที่มีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความดี